สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันสบายๆนะครับ เหมือนเพื่อนติวกฎหมายกันก่อนสอบเลย กับหัวข้อที่ผมว่าหลายคนน่าจะยังงงๆสับสนกันอยู่ ก็คือเรื่องอำนาจผู้พิพากษาแล้วก็องค์คณะ ซึ่งเป็นหัวใจของพระรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรม ที่มันดันไปเกี่ยวพันกับวิแพ่งแบบแยกกันไม่ออกเลย
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายวันนี้คือแบบมาช่วยกันจัดระเบียบความคิดกันหน่อย แยกให้ชัดไปเลยว่า เอ๊ะ กฎหมายสองฉบับนี้มันทำงานร่วมกันยังไง ถ้าวิแพ่งเป็นเหมือนกฎกติกาในสนามแข่งใช่ไหมคะ พระธรรมนูญศาลยุติธรรมก็คือคู่มือที่บอกว่ากรรมการแต่ละคนมีอำนาจทำอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกคู่มือฉบับนี้กันค่ะ
โอ้โห เปรียบเทียบแล้วเห็นภาพมากเลยครับ งั้นเราเปิดประเด็นแรกกันเลยดีกว่า กับเรื่องที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกระบวนการยุติธรรมไทยเลย คือวิวัฒนาการของระบบการยื่นฎีกา ที่เปลี่ยนจากโลกเก่าที่ใครๆก็ขึ้นศาลฎีกาได้ มาสู่โลกใหม่ที่ต้องขออนุญาตก่อน คือถ้าย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆนะครับ สมัยก่อนนู้นเลย การฎีกาคดีแพ่งที่ทุนทรัพย์เกิน 200,000 บาทขึ้นไปเนี่ย มันเป็นสิทธิ์เลยนะ คือขอแค่เข้าเกณฑ์ก็ยื่นได้เลย ผลก็คือคดีมันล้นศาลฎีกาแบบมหาศาลเลยครับ ว่ากันว่าเป็นหลัก 3-4 หมื่นคดีต่อปีเลยนะ
ถูกต้องค่ะ สภาพการตอนนั้นมันทำให้ศาลฎีกา ซึ่งจริง ๆ ควรจะทำหน้าที่วินิจฉัยปัญหาสำคัญ เพื่อวางบรรทัดฐานทางกฎหมาย กลายเป็นต้องมานั่งพิจารณาคดีเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีประเด็นซับซ้อนอะไร มันเลยเกิดแนวคิดที่ทรงพลังมากในรัฐธรรมนูญปี 2550 ที่เรียกว่าระบบขออนุญาตฎีกา หรือ permission to appeal หลักการก็คือให้ศาลฎีกามีอำนาจสกรีนคดี เลือกทำเฉพาะคดีที่มันเป็นปัญหาสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากเลยนะครับ เพื่อให้ศาลสูงสุดได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าจริง ๆ แต่ตอนนั้นเหมือนจะยังไม่ค่อยลงตัวซะทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นยังเป็นแค่แนวคิดที่เพิ่งเริ่มต้น ยังมีข้อถกเถียงกันเยอะ ผลลัพธ์ที่ออกมาในรัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา 219 เลยออกมาแบบกึ่งๆ คือให้ดุลพินิจกับศาลฎีกาว่า ถ้าเห็นว่าข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริง จะไม่เป็นสาระอันควรแก่การพิจารณา ก็มีอำนาจไม่รับคดีไว้พิจารณาได้
คำว่าไม่เป็นสาระนี่แหละครับ ประเด็นเลย คือในมุมของคนที่สู้คดีมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พอไปถึงศาลสูงสุดแล้วโดนบอกว่าเรื่องของคุณไม่เป็นสาระ โหฟังแล้วเจ็บปวดอยู่นะครับ เหมือนกับว่าความเดือดร้อนของเรามันไม่มีความหมาย
นี่คือผลกระทบทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงเลยค่ะ คือถึงแม้ในทางปฏิบัติเบื้องหลังนะคะศาลจะพิจารณาสำนวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนเหมือนเดิมทุกอย่างเลยก่อนจะมีคำสั่ง แต่พอถ้อยคำที่สื่อสารออกไปมันเป็นแบบนั้น มันก็สร้างบาดแผลทางความรู้สึกให้คู่ความได้จริง ๆ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเรื่องของคุณไม่สำคัญพอสำหรับศาลสูงสุด
เป็นการแลกเปลี่ยนที่น่าคิดมากครับ แล้วพอรัฐธรรมนูญปี 50 ถูกยกเลิกไป หลักการนี้มันหายไปด้วยหรือเปล่าครับ หรือว่ามันยังอยู่
ไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ และนี่คือจุดเชื่อมโยงสำคัญที่นักกฎหมายต้องรู้เลย หลักการนี้ถูกถ่ายทอดจิตวิญญาณมาบัญญัติไว้ในพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 23 ทำให้ปัจจุบันศาลฎีกายังคงมีอำนาจปฏิเสธไม่รับวินิจฉัยฎีกาที่เห็นว่าไม่เป็นสาระสำคัญได้อยู่เหมือนเดิม นี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะ ว่าหลักการใหญ่ในรัฐธรรมนูญ สามารถถูกสืบทอดมาอยู่ในกฎหมายลูกได้อย่างไร
พอเห็นภาพแล้วว่าศาลฎีกากรองคดีออกไปได้ มันก็ทำให้สงสัยต่อนะครับว่า แล้วในชั้นศาลปกติล่ะครับ ใครมีอำนาจทำอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะเวลาผู้พิพากษาต้องตัดสินใจคนเดียว มันมีขอบเขตแค่ไหน เรามาเจาะลึกเรื่องอำนาจผู้พิพากษาคนเดียวกันดีกว่าครับ เริ่มที่มาตรา 24 เลย
มาตรา 24 เนี่ย เป็นเหมือนอำนาจพื้นฐานติดตัวผู้พิพากษาเลยค่ะ ใช้ได้ในทุกชั้นศาลเลยนะ ไม่ว่าจะศาลชั้นต้น อุทธรณ์หรือฎีกา อนุมาตราที่สำคัญที่สุดก็คืออนุ1การออกหมายต่างๆ เช่นหมายเรียก หมายค้น หมายจับ ซึ่งมันเป็นกระบวนการเบื้องต้นยังไม่ได้ชี้ขาดว่าใครผิดใครถูก ก็เลยให้คนเดียวทำได้เพื่อความรวดเร็วค่ะ
แล้วอนุมาตรา2นะครับ ที่บอกว่าการออกคำสั่งใด ๆ ซึ่งไม่ใช่การวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแห่งคดี ตรงนี้แหละครับที่ดูจะกว้างแล้วก็ต้องตีความเยอะเลย
ใช่ค่ะ คำนี้คือหัวใจเลย คำสั่งที่ไม่ใช่การวินิจฉัยชี้ขาด ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ มันคือคำสั่งทางธุรการระหว่างพิจารณาคดี ที่ไม่ได้ทำให้คดีจบลงไป เช่นคำสั่งรับฟ้องหรือไม่รับฟ้องในชั้นตรวจคำคู่ความ คำสั่งอนุญาตให้เลื่อนคดี หรือคำสั่งให้ส่งเอกสารเพิ่ม ทั้งหมดนี้ผู้พิพากษาคนเดียวทำได้หมดค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นคำสั่งที่ทำให้เรื่องนั้นๆ จบไปเลยล่ะครับ แม้จะไม่ใช่คดีหลักก็ตาม เช่น พวกคดีที่มันแตกหน่อออกมาตอนบังคับคดี อย่างคดีร้องขัดทรัพย์ หรือร้องขอเฉลี่ยทรัพย์ แบบนี้คนเดียวสั่งได้ไหมครับ
นั่นคือจุดที่ต้องระวังเลยค่ะ พวกคดีร้องขัดทรัพย์ เฉลี่ยทรัพย์ หรือร้องเพิกถอนการฉ้อฉล แม้เราจะเรียกว่าเป็นคดีสาขาที่งอกออกมาจากคดีหลักนะคะ แต่ในตัวของมันเองมันคือข้อพิพาทเรื่องใหม่ที่มีโจทก์จำเลยคู่ใหม่ และคำพิพากษาในคดีสาขานั้น ก็เป็นการวินิจฉัยชี้ขาดทำให้เรื่องจบไปเลย ดังนั้นในศาลชั้นต้นทั่วไปอย่างศาลจังหวัดหรือศาลแพ่ง ผู้พิพากษาคนเดียวจะสั่งในคดีพวกนี้ได้เด็ดขาดค่ะ ต้องใช้องค์คณะอย่างน้อย2คนตามกฎเลย
ภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แต่ผมมีสถานการณ์สมมุตินะครับ ถ้าคดีร้องขัดทรัพย์เดียวกันนี้ ไปเกิดในศาลแขวงล่ะครับ ที่ปกติเราก็รู้กันว่ามีผู้พิพากษาคนเดียวอยู่แล้ว คำตอบจะเปลี่ยนไปไหม
คำตอบเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ และนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ถ้าเป็นคดีสาขาที่เกิดในศาลแขวง แม้ทุนทรัพย์ในคำร้องขัดทรัพย์นั้นจะเกินอำนาจศาลแขวง คือเกิน 300,000 บาทก็ตามนะคะ ผู้พิพากษาคนเดียวก็ยังสามารถพิจารณาและมีคำสั่งได้ค่ะ เพราะกฎหมายมองว่าอำนาจมันผูกอยู่กับคดีหลัก เมื่อคดีหลักอยู่ในอำนาจศาลแขวงแล้ว คดีสาขาที่ตามมาก็ย่อมอยู่ในอำนาจของผู้พิพากษาคนเดียวของศาลแขวงนั้นด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คืออำนาจมันผูกอยู่กับศาลไม่ใช่ตัวคดีสาขาอย่างเดียว ทีนี้เราขยับมาที่อีกมาตราที่คนสับสนกันเยอะมาก คือมาตรา 25 ซึ่งก็เป็นอำนาจผู้พิพากษาคนเดียวเหมือนกัน แต่ความต่างมันอยู่ตรงไหนครับ
ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดและต้องขีดเส้นใต้ 3 เส้นเลย คือมาตรา 25 เป็นอำนาจของผู้พิพากษาคนเดียวในศาลชั้นต้นเท่านั้นนะคะ พอคดีขึ้นสู่ศาลอุทธรณ์หรือฎีกา อำนาจตามมาตรานี้จะหายไปทันที ยกตัวอย่างง่ายๆ คดีแพ่งทุนทรัพย์ 250,000 บาท ตอนอยู่ศาลชั้นต้นหรือศาลแขวงเนี่ย ผู้พิพากษาคนเดียวพิจารณาพิพากษาได้ตามมาตรา 25 อนุ 4 แต่พอคู่ความอุทธรณ์คดีเดียวกันนี้ขึ้นไปศาลอุทธรณ์จะใช้ผู้พิพากษาคนเดียวตัดสินไม่ได้แล้ว ต้องกลับไปใช้หลักทั่วไปของศาลสูงคือองค์คณะ3คนทันทีค่ะ
งั้นเรามาไล่ดูกันหน่อยว่ามาตรา 25 ให้อำนาจเขาทำอะไรคนเดียวได้บ้างในศาลชั้นต้น อนุมาตรา 3 การไต่สวนมูลฟ้องและมีคำสั่งในคดีอาญา อนุมาตรา 4 พิจารณาพิพากษาคดีแพ่งที่ทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 บาท และอนุมาตรา 5 พิจารณาพิพากษาคดีอาญาที่อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท
และในอนุมาตรา 5 นี่แหละค่ะ มีกับดักซ่อนอยู่เป็นจุดที่ข้อสอบชอบเอามาถามมากที่สุดเลย คือประโยคที่ต่อท้ายว่า แต่จะลงโทษจำคุกเกิน 6 เดือน หรือปรับเกิน 10,000 บาทไม่ได้
ตรงนี้แหละครับ ที่สร้างคำถามใหญ่เลยว่า อ้าว กฎหมายให้อำนาจพิจารณาคดีที่โทษสูงสุดตั้ง 3 ปี แต่พอจะพิพากษากลับจำกัดอำนาจการลงโทษไว้แค่จำคุก 6 เดือน แล้วถ้าพิจารณาไปจนจบ สืบพยานครบถ้วนแล้ว เห็นว่าจำเลยทำผิดจริง และควรจะต้องติดคุกสัก1 ปี แบบนี้ผู้พิพากษาจะทำยังไงล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ซึ่งคำตอบของปมนี้มันซ่อนอยู่ในมาตราอื่น เดี๋ยวเราจะกลับมาเฉลยกันในช่วงท้าย ถือเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องโครงสร้างองค์คณะเลยค่ะ
โอ้โห ทิ้งปมไว้น่าติดตามมากครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมีอีกประเด็นย่อยในมาตรา 25 ที่ต้องรู้ คือเรื่องข้อจำกัดของผู้พิพากษาประจำศาลหรือที่เราเข้าใจกันว่าเป็นผู้พิพากษาใหม่ ประสบการณ์ยังไม่สูง ท่านเหล่านี้จะไม่มีอำนาจตามมาตรา 25 อนุ 3 4 และ 5 นะครับ
ถูกต้องค่ะ เหตุผลก็ตรงไปตรงมา คือกฎหมายต้องการให้ผู้พิพากษาที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งใหม่ ได้เรียนรู้งานและสั่งสมประสบการณ์ โดยทำงานเป็นองค์คณะร่วมกับผู้พิพากษาที่อาวุโสกว่าก่อน ยังไม่ให้ตัดสินคดีชี้เป็นชี้ตายด้วยตัวคนเดียว เพื่อเป็นหลักประกันให้คู่ความว่าจะได้รับความยุติธรรมอย่างเต็มที่ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นภาพอำนาจของผู้พิพากษาคนเดียวแล้ว ลองขยับมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นบ้าง ว่าโดยปกติแล้วในการตัดสินคดี ศาลแต่ละชั้นต้องใช้ผู้พิพากษากี่คน หรือที่เราเรียกว่าองค์คณะนั่นเองครับ
เรื่ององค์คณะนี้จำง่ายมากค่ะ เป็นสูตรเลย คือ 1 2 3
1 2 3
1 ก็คือศาลแขวง ซึ่งพิจารณาคดีตามมาตรา 25 โดยหลักจึงใช้ผู้พิพากษา 1 คน 2 คือศาลชั้นต้นทั่วไป เช่น ศาลจังหวัด ศาลแพ่ง ศาลอาญา พวกนี้ต้องมีองค์คณะอย่างน้อย 2 คนตามมาตรา 26 ค่ะ และมีเงื่อนไขสำคัญด้วยว่า ใน 2 คนนั้นห้ามเป็นผู้พิพากษาประจำศาลเกิน 1 คน และ 3 คือศาลสูง ได้แก่ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา ต้องมีองค์คณะอย่างน้อย 3 คนตามมาตรา 27 ค่ะ
อ๋อ จำง่ายเลยแบบนี้ 1 2 3 และถ้าเกิดเหตุการณ์ที่นั่งพิจารณาคดีกันอยู่ แล้วมีผู้พิพากษาคนหนึ่งป่วยกระทันหันทำให้องค์คณะไม่ครบ เช่นศาลจังหวัดเหลือคนเดียว หรือศาลอุทธรณ์เหลือ2คน ผลจะเป็นยังไงครับ การพิจารณาในวันนั้นจะเสียไปเลยไหม
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 27 บัญญัติไว้ชัดเจนค่ะว่า การพิจารณาที่ไม่ครบองค์คณะนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผลก็คือกระบวนพิจารณาที่ทำไปในวันนั้น เช่น การสืบพยานปากนั้นไป จะถือว่าเป็นโมฆะไปเลยค่ะ แต่ไม่ได้ทำให้คดีเสียไปทั้งคดีนะคะ แค่ต้องย้อนกลับไปเริ่มกระบวนพิจารณาในจุดที่มันผิดพลาดใหม่ ให้ถูกต้องครบองค์คณะเท่านั้นเอง
เข้าใจครับ ก็คือเสียไปเฉพาะส่วนที่ทำผิดพลาดไป เอาละครับ ทีนี้มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย ถึงเวลาเฉลยปมที่เราทิ้งไว้แล้วว่า จะทำอย่างไรเมื่อผู้พิพากษาคนเดียวที่พิจารณาคดีอาญาตามมาตรา 25 อนุ 5 แล้วอยากจะลงโทษจำคุกจำเลยเกิน 6 เดือน กฎหมายเขามีทางออกให้เรื่องนี้ยังไงครับ
คำตอบอยู่ในกลไกที่เรียกว่าการทำการแทนค่ะ กฎหมายออกแบบเรื่องนี้มาเพื่อแก้ปัญหาเวลาที่องค์คณะเดิมไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ ซึ่งเราต้องแยกพิจารณาเป็น2สถานการณ์หลักๆ ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สถานการณ์แรกคือ ถ้าเหตุเกิดระหว่างการนั่งพิจารณาตามมาตรา 28 เช่น ผู้พิพากษาในองค์คณะป่วยหรือย้ายกระทันหันระหว่างกำลังสืบพยานอยู่ กรณีนี้กฎหมายค่อนข้างยืดหยุ่นค่ะผู้มีอำนาจในศาลนั้น เช่น อธิบดีผู้พิพากษา สามารถมอบหมายให้ผู้พิพากษาคนอื่นเข้ามาทำหน้าที่แทนได้
ครับ แล้วสถานการณ์ที่2ล่ะครับ ที่บอกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
สถานการณ์ที่ 2 คือ ถ้าเหตุเกิดระหว่างการทำคำพิพากษา ตามมาตรา 29 เช่น พิจารณาคดีจบแล้วกำลังจะลงชื่อในคำพิพากษา แต่มีผู้พิพากษาคนหนึ่งในองค์คณะเสียชีวิตหรือป่วยจนลงชื่อไม่ได้ กรณีนี้กฎหมายจะเข้มงวดสุดๆเลยค่ะ เพราะการพิพากษาเป็นหัวใจของการอำนวยความยุติธรรม จะมอบหมายให้ใครมาทำแทนส่งเดชไม่ได้เด็ดขาด ผู้ที่จะมาลงชื่อแทนได้ ต้องเป็นผู้บริหารระดับสูงในศาลนั้นๆเท่านั้น เช่น อธิบดี รองอธิบดี หรือหัวหน้าศาล ซึ่งต้องตรวจสำนวนแล้วมีความเห็นพ้องด้วย ถึงจะลงชื่อแทนได้ค่ะ
โอ้โห พอเป็นขั้นตอนการพิพากษาแล้วนี่คนละเรื่องเลยนะครับ เข้มงวดกว่ามาก แสดงว่าการจะทำการแทนได้มันต้องมีเหตุที่กฎหมายยอมรับด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องเข้าเหตุที่เรียกว่า เหตุจำเป็นอันมิอาจก้าวล่วงได้ ซึ่งบัญญัติไว้ในมาตรา 31 และนี่คือคำตอบของคำถามที่ค้างคาใจเราอยู่ค่ะ ในมาตรา 31 อนุมาตรา 2 บัญญัติไว้ชัดเจนว่า กรณีที่ผู้พิพากษาคนเดียวพิจารณาคดีอาญาตามมาตรา 25 อนุ 5 แล้วเห็นว่าจำเลยสมควรได้รับโทษจำคุกเกิน 6 เดือน หรือปรับเกิน 10,000 บาท ให้ถือว่ากรณีนี้เป็นเหตุจำเป็นอันมิอาจก้าวล่วงได้ค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง คือกฎหมายใช้คำว่าเหตุจำเป็นเป็นตัวเชื่อมกลไกนี่เอง แล้วพอเข้าเหตุจำเป็นแล้ว กระบวนการต่อไปคืออะไรครับ
ผู้พิพากษาคนนั้นจะต้องหยุดการพิจารณาไว้ก่อน แล้วทำความเห็นเสนอสำนวนคดีนั้นต่อไปยังองค์คณะที่มีผู้พิพากษา2คน เพื่อให้องค์คณะชุดใหม่ที่มีอำนาจสูงกว่าเป็นผู้พิจารณาและพิพากษาคดีนั้นต่อไปค่ะ เท่ากับว่าผู้พิพากษาคนเดียวทำหน้าที่แค่สกรีนคดีในเบื้องต้น แต่ไม่ได้เป็นคนชี้ขาดลงโทษหนักนั่นเอง
กระจ่างเลยครับ เหมือนเป็นระบบส่งต่อ เมื่อเห็นว่าคดีมีความร้ายแรงเกินกว่าที่ตัวเองจะจัดการได้ แล้วในมาตรา 31 ยังมีเหตุจำเป็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีอีกกรณีที่เกิดขึ้นได้บ่อยในทางปฏิบัติค่ะ คืออนุมาตรา 3 เป็นกรณีของคดีแพ่งในศาลจังหวัด ที่มีองค์คณะ2คน แล้วเกิดความเห็นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จนหาเสียงข้างมากไม่ได้ เช่น ผู้พิพากษาคนหนึ่งเห็นว่าโจทก์ควรชนะคดี แต่อีกคนเห็นว่าจำเลยควรชนะ แบบนี้คะแนนเสียงมันจะออกมาเป็น1 ต่อ 1
ตัดสินไม่ได้
ใช่ค่ะ ก็ให้ถือเป็นเหตุจำเป็นเช่นกัน ที่จะต้องให้ผู้บริหารศาล เช่น หัวหน้าศาล เข้ามาเป็นองค์คณะคนที่ 3 เพื่อร่วมพิจารณาและลงมติให้คดีมีเสียงข้างมาก และเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
สรุปได้ว่ากลไกการทำการแทนและเหตุจำเป็นเหล่านี้ ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมมันไม่หยุดชะงัก ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคกับตัวผู้พิพากษา หรือเกิดปัญหาเรื่องการลงมติก็ตาม
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างความยืดหยุ่นภายใต้หลักการที่รัดกุม เพื่อให้การอำนวยความยุติธรรมเดินหน้าไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้เราได้รื้อโครงสร้างและกลไกการทำงานของศาลยุติธรรมกันอย่างละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่ภาพใหญ่สุดอย่างระบบการกรองคดีของศาลฎีกา ไล่ลงมาจนถึงหน่วยปฏิบัติที่เล็กที่สุด อย่างอำนาจของผู้พิพากษาคนเดียวเลย
ถ้าจะให้สรุปเป็นหัวใจสำคัญที่ต้องจำให้แม่น เพื่อเอาไปใช้ในสนามสอบนะคะ คิดว่ามี 3 ประเด็นหลักๆ ค่ะ 1. อำนาจผู้พิพากษาคนเดียว ต้องแยกให้ออกขาดจากกันระหว่างมาตรา 24 ที่เป็นอำนาจทั่วไปใช้ได้ทุกชั้นศาล กับมาตรา 25 ที่เป็นอำนาจพิจารณาพิพากษาคดี ซึ่งใช้ได้เฉพาะศาลชั้นต้นเท่านั้น และต้องไม่ลืมกับดักเรื่องข้อจำกัดในการลงโทษคดีอาญาค่ะ
ครับ
2. องค์คณะ ให้จำสูตร 1 2 3 ไว้เลย ศาลแขวง 1 คน ศาลชั้นต้นทั่วไป 2 คน และศาลสูง 3 คน
ครับผม
และ 3. การทำแทนต้องแยกให้ออกว่าเหตุเกิดระหว่างพิจารณาตามมาตรา 28 ซึ่งยืดหยุ่นกว่า กับเหตุเกิดระหว่างทำคำพิพากษาตามมาตรา 29 ที่เข้มงวดมาก มอบหมายไม่ได้ และต้องเข้าใจคอนเซปต์ของเหตุจำเป็นตามมาตรา 31 ที่เป็นตัวปลดล็อกกลไกเหล่านี้ค่ะ
เป็นการสรุปที่ครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมากครับ ก่อนจะจากกันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ในพระธรรมนูญศาลยุติธรรม ยังมีมาตราที่น่าสนใจอีกมาตราหนึ่ง คือมาตรา 33 ที่ให้อำนาจผู้บริหารศาลในการเรียกคืนสำนวนคดีจากองค์คณะได้ หากเห็นว่าการพิจารณาคดีนั้นต่อไป อาจกระทบกระเทือนต่อความยุติธรรม ในทางทฤษฎีนี่เป็นนกลไกตรวจสอบเพื่อรักษาความยุติธรรมนะครับ แต่คำถามที่น่าคิดคือ ในทางปฏิบัติมันมีเส้นบางๆ คั่นอยู่กับการแทรกแซงความอิสระของผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนหรือไม่ และใครคือคนที่จะขีดเส้นแบ่งนั้น ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe